สวัสดีผู้เรียนทุกท่านนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องของความสำคัญของการดำเนินงานในมิติสังคมกันมาแล้วในบทเรียนก่อนหน้านะคะ ตอนนี้ก็จะขอมาเล่านะคะเป็นกรณีศึกษานะคะ เพื่อทำให้ท่านผู้เรียนนะคะมีความเข้าใจเกี่ยวกับมิติสังคมมากขึ้นนะคะ กรณีศึกษาแรกค่ะ ขออนุญาตยกตัวอย่างการดำเนินงานในมิติสังคมของบริษัท เอ เอ ไอ นะคะให้กับท่านผู้เรียนก่อนนะคะ เอ เอ ไอ ค่ะ เป็นบริษัทลูกของกลุ่มบริษัทเอเชียนนะคะ แล้วก็เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ค่ะ เอ เอ ไอ เป็นผู้ผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงแบบเปียกและอาหารพร้อมรับประทานบรรจุภาชนะปิดผนึก โดยรับจ้างผลิตและส่งออกภายใต้แบรนด์ของลูกค้าในกลุ่มประเทศสหรัฐอเมริกา กลุ่มประเทศยุโรป กลุ่มประเทศตะวันออกกลาง แล้วก็รวมถึงประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ ซึ่งก็แน่นอนว่าพอเป็นการรับจ้างผลิตให้กับประเทศต่างๆเหล่านี้ค่ะ เขาก็จะมีความต้องการนะคะต่อ เอ เอ ไอ ค่ะ ที่มากกว่าเฉพาะเรื่องของสเปคสินค้านะคะ แต่ว่าความต้องการของลูกค้าค่ะ ก็จะไปครอบคลุมไปถึงเรื่องของกระบวนการผลิตนะคะ เรื่องของมาตรฐานการผลิต รวมถึงมาตรฐานการจ้างงานต่างๆด้วย อันนี้ก็นำมาซึ่งการประกาศแผนกลยุทธ์ด้านความยั่งยืนของ เอ เอ ไอ ค่ะ ภายใต้ชื่อแผนกลยุทธ์ เชียร์ นะคะ โดยมีแนวคิดที่ว่าบริษัทค่ะจะเติบโตอย่างยั่งยืนผ่านการดำเนินการอย่างมีความรับผิดชอบในทุกกระบวนการทางธุรกิจนะคะ แล้วก็แบ่งกระบวนการหรือความรับผิดชอบค่ะ ออกเป็นความรับผิดชอบต่อผู้บริโภคนะคะ ความรับผิดชอบต่อการพัฒนาบุคลากรขององค์กรค่ะ ความรับผิดชอบต่อการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ความรับผิดชอบต่อสิทธิความเป็นมนุษย์ และความรับผิดชอบต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่มค่ะ แต่กว่าจะมาเป็นกลยุทธ์เชียร์ในวันนี้นะคะ จุดเริ่มต้นของการที่ เอ เอ ไอ ตลอดจนกลุ่มบริษัทเอเชียนทำแผนกลยุทธ์ด้านความยั่งยืนค่ะ ต้องบอกเลยว่ามาจากประเด็นในมิติสังคมนะคะ ซึ่งจะเห็นว่านะคะในแต่ละประเด็นค่ะ ก็สอดคล้องกับประเด็นทางด้านสังคมที่ผู้เรียนนะคะได้เรียนกันมาในบทเรียนก่อนหน้าทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งสำหรับ เอ เอ ไอ นะคะ เรื่องของสิทธิมนุษยชนและการปฏิบัติต่อแรงงานค่ะ มีความสำคัญมากที่สุดมาโดยตลอดนะคะ เนื่องจากถ้าย้อนกลับไปในช่วงที่ เอ เอ ไอ เริ่มดำเนินงานด้านความยั่งยืนค่ะ มุมมองแล้วก็ความเข้าใจต่อเรื่อง sustainability หรือว่าประเด็นเรื่องของ อี เอส จี เนี่ยยังน้อยมากๆนะคะ แต่ถ้าถามว่านะคะไม่ทำได้ไหมก็บอกเลยว่าไม่ได้นะคะ เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ มันทำให้กฎหมายเปลี่ยนไปค่ะ และจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะคะ กฎหมายที่เกี่ยวกับแรงงานในธุรกิจประมงค่ะ ก็ยังมีความเข้มข้นมากกว่าในอุตสาหกรรมอื่นๆนะคะ นอกจากนี้ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเข้าไปเปลี่ยนความคาดหวังของ stakeholder ที่สำคัญขององค์กรนะคะ ไม่ว่าจะเป็น stakeholder ทางตรงอื่นๆ อย่างลูกค้านะคะ หรือว่าแรงงานนะคะ หรือว่าพนักงานของบริษัทนะคะ รวมถึงผู้ถือหุ้นของบริษัทด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังกระทบต่อความความคาดหวังของ stakeholder ทางอ้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระนะคะ สื่อมวลชนค่ะ หรือกระทั่งสังคมในวงกว้างนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะการที่ เอ ไอ ค่ะสามารถปรับปรุงกระบวนการนะคะให้สอดคล้องกับกฎหมายใหม่นะคะ รวมถึงพัฒนาค่ะให้เป็นไปตามความคาดหวังใหม่ๆของ stakeholder นะคะ อย่างรวดเร็วทำให้ เอ ไอ ค่ะ ยังสามารถได้รับความเชื่อมั่นจากลูกค้าในขณะนั้นนะคะ รวมถึงสามารถดึงดูดลูกค้าใหม่ๆ ให้เข้ามาร่วมงานกับ เอ ไอ ได้ด้วยนะคะ กรณีศึกษาถัดไปนะคะ อยากจะเล่าถึงการดำเนินงานบางส่วนในมิติสังคมของบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนค่ะ โดยถ้าเราเข้าไปดูการดำเนินงานด้านความยั่งยืนในมิติสังคมของบางจากนะคะ เราก็จะเห็นการดำเนินงานในมิติสังคมของบางจากนะคะ รวมถึงนโยบายต่างๆ อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยนะคะ การดูแลพนักงานค่ะ การทำ Human Rights Due Diligence นะคะ หรือว่าการทำ เอช อาร์ ดี ดี ค่ะ แล้วก็การมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน แล้วก็สังคมของบางจากด้วยนะคะ แต่ประเด็นที่อยากจะหยิบยกขึ้นมาคุยให้ฟังค่ะ จะเป็นประเด็นเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในประเด็นเรื่องสิทธิมนุษยชนนะคะ ที่บริษัทใหญ่ๆค่ะ ให้ความสำคัญกันมากนะคะ บางจากก็เช่นกันค่ะ โดยบางจากนะคะ มีการประกาศนโยบายการเคารพสิทธิมนุษยชนนะคะ แล้วก็ประกาศไว้อย่างชัดเจนเลยว่านโยบายของเขาค่ะ ยึดมั่นตามหลักการขององค์กรสากลด้านสิทธิมนุษยชนอย่างเคร่งครัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อตกลงโลกนะคะ ยู เอ็น Global Compact นะคะ ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนค่ะ Universal Declaration of Human Rights นะคะ หลักการชี้แนะว่าด้วยธุรกิจและสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินะคะ ยู เอ็น Guiding Principle on Business and Human Rights นะคะ ตลอดจนหลักการแห่งการเสริมสร้างศักยภาพและพลังของผู้หญิงค่ะ Human Empowerment Principle นะคะ โดยเขาบอกเลยว่าเขาต้องการแสดงเจตจำนงนะคะ ในการผลักดันแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของความเท่าเทียมและความหลากหลายทางเพศนะคะ ภายใต้แนวคิดนะคะ แหล่งพลังงานที่หลากหลายค่ะ สร้างความมั่นคงด้านพลังงาน เหมือนกับความหลากหลายและความเท่าเทียมทางเพศ ย่อมเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้แก่องค์กรนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ในเว็บไซต์นะคะยังมีการจัดทำคลิปวิดีโอค่ะ ที่สร้างความเข้าใจเรื่องของการถูกคุกคามทางเพศ หรือ sexual harassment ในที่ทำงานนะคะว่าในปัจจุบันค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการถูกลวนลาม หรือพฤติกรรมที่มีเจตนาทางเพศเท่านั้นนะคะ แต่มันรวมถึงการล้อเลียนนะคะ การส่อเสียด การกีดกันไม่ให้เข้ากลุ่มนะคะ หรือกระทั่งการถามเรื่องที่มีความเป็นส่วนตัวมากเกินไปนะ นอกจากนี้ค่ะ ในคลิปนะคะก็ยังมีการชี้แจงช่องทางนะคะ ที่พนักงานค่ะ จะสามารถร้องเรียนนะคะ ระบุหรือว่ากำหนดระยะเวลาที่บริษัทจะทำการสืบสวนนะคะ เราก็กำหนดระยะเวลาตอบกลับให้ด้วยนะคะ แล้วก็พิจารณาบทลงโทษแจ้งกับผู้ร้องเรียนนะคะ ถ้าหากผู้ร้องเรียนไม่พอใจค่ะ บางจากยังเปิดกว้างค่ะ ให้ผู้ร้องเรียนนะคะ สามารถดำเนินการแจ้งความเพื่อดำเนินการทางกฎหมายได้ด้วยนะคะ อีกหนึ่งกรณีศึกษานะคะ มาดูของต่างประเทศกันบ้างนะคะ ก็เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจในการส่งเสริมและก็สนับสนุนให้สังคมนะคะ มีการยอมรับกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส นะคะ ผ่านการสื่อสารแล้วก็การโฆษณาของบริษัท Tata Starbucks ในอินเดียนะคะ ที่เห็นใน Presentation ค่ะ จะเป็นภาพจากโฆษณาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของ Tata Starbucks นะคะ ภายใต้แคมเปญที่ชื่อว่า It Starts with Your Name นะคะ ซึ่งในอินเดียค่ะ มีข้อมูลทางสถิติบอกว่ามีหญิงข้ามเพศมากกว่า สอง ล้านคน แล้วก็ประเด็นเรื่องของการถูกถูกดูถูกเหยียดหยาม แล้วก็ถูกเลือกปฏิบัตินะคะ ค่อนข้างเป็นประเด็นรุนแรงนะคะ Tata Starbucks ค่ะ ก็เลยจับประเด็นเรื่องของการถูกเลือกปฏิบัติในกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส นะคะ มาทำโฆษณาค่ะ โดยใช้นักแสดงหญิงที่เป็นหญิงข้ามเพศจริงๆมาแสดงด้วยนะคะ เนื้อหาของโฆษณาค่ะ กล่าวถึงครอบครัวชาวอินเดียนะคะ ที่นัดเจอกับลูกที่เป็นหญิงข้ามเพศ ที่ร้านกาแฟของ Starbucks หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนะคะ ก่อนที่คุณลูกจะเข้ามาค่ะ คุณแม่ก็จะพยายามกล่อมคุณพ่อนะคะ ว่าให้คุยกันดีๆ อย่าโมโหนะคะ เมื่อคุณลูกที่เป็นหญิงข้ามเพศเข้ามาค่ะ บรรยากาศก็ค่อนข้างตึงเครียดเลยนะคะ ก่อนที่คุณพ่อค่ะ จะแสดงการยอมรับตัวตนของลูกด้วยการสั่งกาแฟนะคะ ภายใต้ชื่ออาพิตา แทนชื่ออาพิษซึ่งเป็นชื่อเดิมของลูกนะคะ แล้วก็บอกกับลูกด้วยว่าสำหรับพ่อนะคะ ลูกยังคงเป็นลูกพ่อ แค่มีตัวอักษรในชื่อเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเท่านั้นนะคะ แคมเปญนี้ค่ะ ได้รับเสียงชื่นชมในออนไลน์มากๆนะคะ ในเรื่องของการให้ความสำคัญกับความหลากหลาย แล้วก็สื่อให้เห็นว่าการได้รับการยอมรับจากครอบครัวนะคะ มีความสำคัญต่อกลุ่มคนข้ามเพศค่ะ แล้วก็สังคมควรก้าวข้ามเรื่องการเหยียดเพศได้แล้วนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ก็มีกระแสดราม่าที่บอกว่าเป็นแคมเปญที่ทำให้เห็นว่า Starbucks เนี่ยไม่เข้าใจวัฒนธรรมอินเดียนะคะ แล้วก็เป็นแค่การสร้างภาพของ Starbucks เท่านั้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ มันเป็นแคมเปญที่ทำให้ Starbucks เนี่ยถูกกล่าวถึงเป็นวงกว้างนะคะ แล้วก็เมื่อกระแสนะคะมาสอดรับกับค่านิยมในการบริโภคกาแฟของชนชั้นกลางในอินเดียที่เพิ่มขึ้นนะคะทำให้ Starbucks ค่ะประกาศแผนรุกตลาดอินเดียนะคะ แล้วก็มีการตั้งเป้าขยายสาขาในอินเดียนะคะ ให้ได้มากถึง หนึ่งพัน สาขาภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จากที่มีอยู่แค่ราวๆ สามร้อยเก้าสิบ สาขานะคะ ใน ห้าสิบสี่ เมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จากกรณีศึกษาทั้ง สาม กรณีนะคะ ซึ่งมาจากบริษัทที่ต่างกันนะคะ แล้วก็เป็นบริษัททั้งที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ในต่างประเทศนะคะ เชื่อว่าสามารถทำให้ผู้เรียนค่ะ เห็นความสำคัญการดำเนินการในมิติสังคมนะคะ แล้วก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าธุรกิจนะคะจะสามารถแข่งขันได้และก็เติบโตได้อย่างยั่งยืนนะคะ เราต้องเข้าใจความคาดหวังของ stakeholder ในแต่ละกลุ่มนะคะต้องสามารถตอบสนองต่อความคาดหวังที่เปลี่ยนแปลงไปของ stakeholder ได้อย่างทันท่วงทีนะคะ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ เราต้องเข้าใจห่วงโซ่คุณค่าขององค์กร เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างครอบคลุมรอบด้านนะคะ นอกจากนี้ค่ะ บริบททางสังคมยังมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นวิถีการดำเนินชีวิต ค่านิยมต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นประเด็นในมิติสังคมค่ะ ที่องค์กรต้องให้ความสำคัญเนี่ย มันก็มักจะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยนะคะ ดังนั้นองค์กรก็ต้องมาให้ความสำคัญกับประเด็นที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ แล้วก็เมื่อเราจะเลือกประเด็นในมิติสังคมมาดำเนินงานนะคะ ก็ต้องพิจารณาบริบทแล้วก็วัฒนธรรมของแต่ละองค์กรร่วมด้วยนะคะ แล้วก็เอามาพัฒนาเป็นแนวทางการดำเนินงานค่ะ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายทางธุรกิจขององค์กรเองนะคะ แล้วก็ในท้ายที่สุดที่อยากจะฝากไว้ค่ะ เมื่อเราพูดถึงประเด็นเรื่องของความยั่งยืนในมิติด้านสังคมนะคะ พนักงานค่ะเป็น stakeholder ที่สำคัญขององค์กรที่ไม่ควรถูกละเลยนะคะ เพื่อให้องค์กรค่ะสามารถดึงดูดคนดีคนเก่งนะคะ แล้วก็คนรุ่นใหม่ที่จะมาร่วมสร้างองค์กรให้เติบโตและคงอยู่ได้ตลอดไปนะคะ ก็หวังว่ากรณีศึกษาทั้ง สาม กรณีนะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินการด้านความยั่งยืนในมิติสังคมของผู้เรียนทุกท่านต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ